รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลพร้อมทั้งเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ซ่อมแซมบ้านเรือนให้พี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ต้นไทรหักครับ
ณที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ลงแรงเกิน
นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพร้อมทั้งเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่
ดูหน้าบ้าน พังหมดแล้ว
สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุวาตภัยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลทำให้ความเสียหายต่อทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่เกษตรกรสิ่งสาธารณประโยชน์เป็นบริเวณกว้างมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จำนวนถึง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนในพื้นที่ แปด ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน โดยวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มเกาะเปราะบางที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลประกอบไปด้วย บ้านของนายสมบุญบุญยบาลอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีบ้านเลขที่ สิบ หมู่หนึ่ง ตำบลชัยนารายณ์ได้รับความเสียหายบางส่วนบ้านของนางมั่นแสงสีอายุ เก้าสิบสอง ปีบ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชัยนารายณ์ได้รับความเสียหายบางส่วนและบ้านของนาง ธรณพรคณะกูลอายุ หกสิบแปด ปีบ้านเลขที่ สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลชัยนารายณ์ซึ่งบ้านหลังนี้มีผู้ป่วยติดเตียงอายุ แปดสิบ อยู่ภายในบ้านด้วยทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและหน่วยงานทหารจากศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นและได้ทำการสำรวจความเสียหายเพื่อพิจารณาในการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในครั้งนี้ในวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนชัยบาดาลวิทยาอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีอีกด้วย